ช่วงนี้เบื่ออาหารมาก ต้องจัดเมนูจัดจ้านมากระตุ้นปากกันสักหน่อยแล้ว ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูสามชั้นผัดตะไคร้หมูสามชั้นนุ่มๆฉ่ำๆผัดกับตะไคร้และสมุนไพรหอมๆเป็นเมนูง่ายๆทำได้ไม่ยากแก้เบื่ออาหารได้ดีเลยค่ะรสชาติเผ็ดจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆแค่นี้ก็อร่อยแล้ว ตามเจ๊มาจดสูตรกันค่ะ ขั้นตอนแรกเมนูผัดตะไคร้ก็จะขาดตะไคร้หอมๆไปไม่ได้นำมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นบางๆขนาดเท่าๆกันเตรียมเอาไว้ค่ะเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ จากนั้นก็นำใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาฉีกออกจากก้านคัดเอาแต่ใบเตรียมเอาไว้ค่ะบอกเลยว่าเมนูนี้หอมสมุนไพรมากเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ จากนั้นเจก็นำหมูสามชั้นที่ซื้อมาจากตลาดเส้นใหญ่ๆแบบนี้เอามาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเมนูนี้ที่บ้านเจชอบกินกันมากก็จะเตรียมเอาไว้ทำแบบเยอะๆเลยหั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานำพริกแห้งมาโขลกรวมกันกับพริกไทยลงในครกค่ะตำรวมกันให้ละเอียด ใส่พริกจินดาแดงไปตำรวมกันเพิ่มความเผ็ดแซ่บหลังจากนั้นก็แบ่งใส่ตะไคร้ซอย กระเทียมลงไปตำรวมกันเห็นแค่สีของพริกก็ชัวร์ได้เลยมาจัดจานแน่นอนจานนี้แล้วก็ตามด้วยกะปิใส่ลงไปแล้วตำให้เข้ากันอีกรอบได้ที่แล้วก็เอาไปพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟอ่อนเทน้ำมันลงไปเล็กน้อยเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำพริกตะไคร้ที่โขลกเตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะให้พอสุกค่ะของอร่อยของแซ่บมักจะมากับกลิ่นฉุนๆนี่แหละเพื่อความอร่อยเราทนได้พอได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดรวมกันในกระทะ จากนั้นก็เติมน้ำล้างครกลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวน้ำปลาซอสหอยนางรมแล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้ทั่ว หมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยที่เตรียมไว้ลงไปตามด้วยพริกขี้หนูเพิ่มความแซ่บและใบมะกรูดเพิ่มความหอมผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบได้ที่แล้วก็ยกกระทะตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูหมูสามชั้นผัดตะไคร้สามชั้นนุ่มๆฉ่ำๆรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านหอมกลิ่นสมุนไพรอร่อยเต็มปากเต็มคำเมนูง่ายๆที่เอาไปทำตามกันได้ไม่ยากเลยสำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ